สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นล่าง แบบคู่คี่นะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้ามาต่อเนื่อง สิบ งวดติดเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมลงให้ไว้ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคมก็จะเป็นงวดเก่าที่ทำได้ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งได้ที่ออกคือ หนึ่งเจ็ด ครับ ล่างออก หนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับ ก็เข้า สอง ตัวเลยนะครับ อ่ะได้ เจ็ดหนึ่ง เนาะ ก็เข้า สอง ตัวนะครับ ก็ติดมาทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นแบบคู่คี่นะเด่นล่างนะ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สิบ งวดติดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สิบเอ็ด เนาะ นี่ครับ เข้าที่ เจ็ดหนึ่ง เนาะ สูตรนี้ครับก็เริ่มเข้านะตั้งแต่ ในงวดที่ออก แปดห้า นะครับ ก็เข้ามานะตั้งแต่ในงวดนี้เลยครับ อ่าก็เป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนี่ครับ ได้ ห้าเก้า ออก แปดห้า นะครับ งวดที่สองนะครับได้ ห้า กับ เก้า นะครับ ออก แปดเก้า ครับ ก็จะมีมา หนึ่ง ตัวเนาะอย่างน้อยนะครับอ่างวดที่สามเด่น เจ็ด กับ หนึ่ง นะครับ ออก หก หนึ่ง ครับ ต่อมา งวดที่สี่ ห้า กับ เก้า ครับเด่นล่างเนาะออก ศูนย์ เก้า นะครับ ต่อมา งวดที่ ห้า นะครับ เด่น เก้า กับ สาม ออก สี่ สาม นะครับ ต่อมางวดนี้ครับ เด่น เก้า กับ สาม ออก เจ็ด เก้า ครับ ก็ยังติดมา หนึ่ง ตัวนะครับ งวดที่เจ็ดครับทำได้ตัวเด่นคือ สี่ แปด ออก เจ็ด แปด นะครับ งวดที่แปด เด่น เก้า กับ สาม ออก เก้า ศูนย์ นะครับ งวดที่เก้า เด่น เจ็ด หนึ่ง ออก เจ็ด เก้า ครับ งวดถัดมานะถ้าจะ เจ็ด เก้า ออก หนึ่ง เจ็ด นะครับ ที่ลงให้ไว้น้องงวดที่แล้วนะครับทำได้ เจ็ด กับ หนึ่ง เนาะออก หนึ่ง เจ็ด ครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็ถูกเป็น สิบ งวดติดเลยนะครับ อ่ะเราก็จะมาตามสูตรนี้กันต่อเนาะ ก็เข้า สอง ตัวเลยครับเต็มๆนะครับ ส่วนสูตร สอง ตัวล่างนะที่ได้ สี่ ชุดก็เข้าเนาะ อ่ะ ส่วนท่านที่สนใจเนาะท่านที่เข้าใหม่ก็มาลองคำนวณไปพร้อมกันครับ ตั้งแต่งวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดที่ออก แปดห้า ครับ เราก็มาดูกันครับว่าสูตรนี้มันเข้ามาแล้ว สิบ งวดจริงไหมนะครับ อ่ะซึ่งงวดที่จะเริ่มนะคำนวณก็จะเป็นในงวดที่ออก เก้าหนึ่ง ครับ ถ้าจะ เก้าหนึ่ง ออก แปดห้า นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ จะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้จริงไหมเนาะ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างนะจะเป็นแบบคู่คี่นะครับก็เด่นสองตัวเนาะ อ่ะก็ในงวดแรกนะครับทำได้ตัวเด่นคือห้ากับเก้าครับ อ่ะเราก็มาลองคำนวณดูครับนำตำแหน่งหลักแสนไปหลักหมื่นครับหลักหมื่นก็บวกกันสามครั้งนะครับบวกด้วยตำหลักพันหนึ่งครั้งครับบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกด้วยอ่าสิบล่างสองครั้งนะอ่ะทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูครับสองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดครับยี่สิบห้าเนาะได้ตัวได้คือห้าครับ บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเก้าถูกไหมครับงวดแรกนะงวดแรกได้ห้ากับเก้า เลขที่ออกคือแปดห้าครับ อันนี้คือที่มาของตัวเลขนะ อ่ะก็ออกแปดห้าก็เข้า ตัวนี้นะที่เข้าเนาะหลักหน่วยนะครับ อันนี้มันมาได้ทุกหลักนะก็จะเด่นที่สิบหน่วยล่างครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่สองนะครับในงวดที่สองก็ได้ตัวเดิมคือห้ากับเก้าครับอ่ะเรามาดูครับ อ่ะวิธีคิดครับนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นนะบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับ สามบวกห้าเป็นแปดครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกสี่อ่าสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า บวกหก ยี่สิบห้าฉะนั้นได้เก้ากับห้ากับเก้าเนาะเด่นล่างออกแปดเก้าครับ ตัวที่เข้าคือเก้านะครับก็ถูกเป็นสองงวดนะครับ งวดต่อมาครับเรามาดูครับ งวดที่สาม นะครับเด่นเจ็ดกับหนึ่งครับออกหกหนึ่งนะครับอันนี้คือที่มาของตัวเลขเนาะอ่ะเราก็มาลองคำนวณดูครับ อ่ะวิธีคิดครับจะใช้ตำแหน่งหลักแสนเป็นหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกหกนะยี่สิบเจ็ดบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหนึ่งครับเด่นล่างในงวดที่สามเด่นเจ็ดกับหนึ่งครับออกหกหนึ่ง นะครับ เข้าที่หลักหน่วยเนาะ ต่อมา ในงวดที่สี่นะครับทำได้ห้ากับเก้าออกศูนย์เก้าครับเรามาดูกันครับที่มาของตัวเลขเนาะ อ่ะซึ่งก็เข้ามานะ ต่อเนื่องเลยครับ อ่ะวิธีคิดครับจะนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นนะบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งเนาะนำหนึ่งบวกห้าเป็นหกบวกเจ็ดสิบสามสิบสามบวกสองสิบห้าฉะนั้นได้ห้ากับเก้าเป็นเลขเด่นล่างนะได้เลขคี่ครับออกศูนย์เก้าครับ เลขที่ออกคือศูนย์เก้าครับตัวที่เข้าคือเก้าครับ มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับ ต่อมา งวดที่ห้า นะครับในงวดที่ห้าครับเด่น เก้ากับสามนะครับออกสี่สาม อ่ะเราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ จะนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักพันอ่าบนหลักหมื่นนะบนหลักพันบนหลักสิบบนบนสิบล่างนะหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามบวกหกสิบเก้าครับได้ตัวได้คือเก้าถูกไหมครับบวกเพิ่มไปสี่เป็นแต้อ่าบวกเพิ่มไปสี่แต้มเราเป็นสาม เก้ากับสามเด่นล่างครับ ออกสี่สามนะก็ยังเข้ามาอยู่ครับมาหลักหน่วยครับก็ถูกเป็นห้างวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่หก ในงวดที่หกงวดนั้นครับเด่นเก้ากับสามนะออกเจ็ดเก้าครับเราก็มาดูครับ วิธีการคำนวณนะครับจะนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับบนหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ดบวกแปดยี่สิบเก้าเราได้เก้ากับสามนะครับต่อมานะ ถ้าจะสี่สามออกเจ็ดเก้าครับล่างออกเจ็ดเก้าเนาะ ก็ยังติดมาหนึ่งตัวนะครับเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับ ต่อมานะครับงวดต่อมาจะเป็นงวดที่แปดงวดนั้นครับเด่นเก้ากับสาม ขออภัยครับงวดที่ออกต่อจากเจ็ดเก้าจะเป็นเจ็ดแปดเนาะเด่นสี่กับแปดออก เจ็ดแปดครับ มันก็เข้าที่หลักหน่วยเนาะ นะซึ่งมันได้เลขคู่ครับ นำตำแหน่งหลัก แสนบนหลักหมื่นสามครั้งครับหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ดครับบวกสามเป็นสิบบวกสี่สิบสี่เนาะบวกเพิ่มเป็นสี่แต้มเป็นแปด ซึ่งในงวดนั้นนะก็จะเป็นงวดที่เจ็ดเด่น เลขคู่ครับสี่กับแปดครับออกเจ็ดแปดครับ ตัวเลขเข้าคือแปดครับ ต่อมาครับ งวดที่แปดนะครับในงวดนั้นเด่นเก้ากับสามออกเก้าศูนย์ครับเลขออกเก้าศูนย์เนาะ วิธีการคำนวณนะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับได้ เก้าสามจริงหรือเปล่าเนาะในงวดที่แปด นะงวดนั้นนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบครั้งบวกกันสองครั้งเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกบวกเจ็ดยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเนาะฉะนั้นได้เก้าสามถูกไหมครับเลขที่ออกคือเก้าศูนย์ครับ ตัวเลขเข้าคือเก้าครับมาที่หลักสิบเนาะ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่ เก้านะงวดที่เก้ากับงวดที่สิบมันได้เลขตัวเดียวกันคือเจ็ดกับหนึ่งเนาะได้ผลคำนวณได้ตัวเดียวกันเลยนะตัวเดิมครับเจ็ดกับหนึ่งออกเจ็ดเก้างวดที่เก้านะเราก็มาลองคำนวณดูครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นนะบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกแปดสิบเก้าบวกแปดยี่สิบเจ็ดเนาะฉะนั้นได้เจ็ดกับหนึ่งครับ ซึ่งในงวดที่ออกถัดจากเก้าศูนย์ออกเจ็ดเก้าครับ ล่างออกเจ็ดเก้าเนาะในงวดที่เก้าตัวที่เข้าคือเจ็ดครับมาที่หลักสิบ นะครับ ก็ถูกเป็นเก้างวดต่อมางวดที่สิบก็ยังเข้าอยู่นะแต่มันมาสองตัวครับ อ่าก็เข้าสองตัวเนาะเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดจริงไหมมาดูครับ อ่ะวิธีคิดก็นำตำแหน่งหลักแสนไปหลักหมื่นครับบวกกันสามครั้งนะ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับ ทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสามสิบสี่บวกเก้ายี่สิบสามยี่สิบเจ็ดเนาะฉะนั้นได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับล่างออกหนึ่งเจ็ดเนาะล่างออกหนึ่งเจ็ดก็ยังเข้าอยู่นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องเนาะตามที่เราเห็นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองตัวเนาะอ่ะเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดครับเราก็จะมาตามกันต่อเนาะสำหรับสูตรเด่นล่างระยะยาวนะที่เดินดีอันนี้นะก็ยังเป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจ นะครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างจะเป็นแบบคู่คี่เนาะจะนำตำแหน่งหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้ง สิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกหนึ่งสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก ฉะนั้นวันนี้ได้เลขคู่ครับบวกผู้มีสี่แต้มเป็นศูนย์นะเด่นเลขคู่ครับก็คาดว่าวันนี้เลขล่างน่าจะมีเลขคู่ติดมาหนึ่งตัวเนาะ วันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดครับเป็นสูตรเก่าเนาะที่เข้ามานะต่อเนื่องเลยนะครับ งวดนี้ครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับเด่นล่างงวดนี้ คาดว่าน่าจะเป็น หกกับศูนย์นะน่าจะ มีมานะหนึ่งตัวในงวดวันที่สิบหก นะครับ นี่คือสูตรเด่นล่างนะส่วนท่านที่ติดตามอยู่เนาะก็แคปไว้ครับแคปไว้ดูเนาะก็ลองนำไปจับคู่เด่นดูกันได้นะครับ ในงวดนี้ครับเด่นล่างเนาะที่ได้จากสูตร นะครับ ทำได้หกกับศูนย์นะซึ่งเป็นสูตรเก่านะที่ยังเข้าอยู่ครับงวดนี้ครับเลขเด่นล่างเนาะที่ทำได้ซึ่งเป็นเลขคู่ครับหกกับศูนย์เนาะถ้าเรายังมั่นใจในสูตรอันนี้ก็ลองนำไปจับคู่เด่นกับสูตรที่เรามีนะครับ จะประมาณนี้อันนี้คือแนวทางนะครับ ก็เราก็สามารถที่นำสูตรเก่านะไปเทียบกับสูตรเก่าดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ